ใจจากครูเล็กยังไงครูเล็กมีส่วน ผลักดันผมหรือว่าเปลี่ยนวิธีคิดของผมมีจุดพีคๆไหมลองชาตรีลองเล่าให้คณะกรรมการฟังหน่อยครับเชิญครับ
ครับผมคือผมก็เป็น นักศึกษาไปเรียนตั้งแต่ปวชปีหนึ่งครับผมที่วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ โดยมีคุณเล็กเป็นเหมือน อาจารย์ที่ปรึกษาอีกคนหนึ่งซึ่งก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวในการเรียนโดยตรงอย่างเช่นผมเรียนช่างยนต์ก็อาจจะมีอาจารย์ปรึกษาหลายท่าน แต่ว่าอาจารย์ คุณเล็กอะครับก็คือจะเป็นคนที่คอยแบบ support ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการนอนอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นอาจารย์เล็กก็จะหาที่อยู่ให้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เรื่องการเรียนอันไหนอย่างเช่นมีอบรมคอมพิวเตอร์ทำโปรแกรมหรือว่าเขียนแอปอะไรเงี้ยครับคุณเล็กก็จะเชิญชวนให้ผมเนี่ย ไปเรียนเสริมอย่างเงี้ยเพราะว่าแกก็มองว่า ในด้านเทคโนโลยีในอนาคตอะครับมันมีความจำเป็นแล้วก็ แกอยากให้แบบเราแบบ เอาไปใช้ในอนาคตอย่างเงี้ยครับผม
ผลงานที่โดดเด่นของชาตรีมีอะไรบ้างคะ
ช่วงเรียนก็จะมีแบบไปออกบูธไปเขาเรียกว่า เอาผลงานของวิทยาลัยอะไรเงี้ยที่เราได้ทำกันอะไรเงี้ยไป เขาเรียกไป present ที่วิทยาลัยมี วิทยาลัยโอลิแล้วก็มีที่เทคนิคสารพีด้วยครับ อันนั้นน่าจะเป็นพวกนวัตกรรมแขนกลครับ เป็นสำหรับคนที่ไม่มีแขนครับผม
โอ้ อันนี้เป็นผลงานน่าชื่นชมยกย่องนะคะเพราะว่าเราได้มีโอกาสช่วยเหลือคนคราวนี้อยากให้ชาตรีลองบอกงานที่เราเคยทำเนี่ยตอนเนี้ยผลงานบางอย่างเลยตอนนี้ผมเรียนจบแล้วยังคะ หรือว่ากำลังศึกษาต่ออยู่
ปัจจุบันก็ทำงานด้วยครับแล้วก็กำลังศึกษาอยู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
อ๋อ อย่างนั้นชาตรีลองบอกนะว่างานที่ทำอะทำมีรายได้พิเศษเนี่ยทำอะไรคะ
เอาหมายถึงตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมปัจจุบันเป็นพนักงานไอ้ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม ก็อยู่ที่นครปฐมครับ
แล้วก็เรียนไปด้วยเหรอคะ ตอนนี้
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นหลักสูตรของ เป็นเหมือนโควต้าครับผมแล้วก็เป็นแบบหลักสูตรแบบเรียนออนไลน์100%ครับ
อ๋อ
ก็เลยทำให้แบบ อยากสนใจเพราะว่าด้วยผมทำงาน6 วันต่อสัปดาห์ครับผมไม่มีเวลาแบบได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแต่ทางมหาลัยเขาจะเป็นหลักสูตรแบบเป็นแอปพลิเคชันให้เราเรียนในออนไลน์ได้แบบ100%ครับ
แสดงว่าของ แต่ของชาตรีนี่ตอนนี้ประกอบอาชีพเนี่ยเรียนเอาความรู้ทางด้านไหนอะคะคือเกี่ยวกับช่างยนต์หรือว่าทางคอมพิวเตอร์ของครูเล็กคะ
จริงๆจริงๆของคุณเล็กนี่สำคัญมากครับเพราะว่าสมัยที่ผมเรียนปวชเวลาจะไปเรียนคอมพิวเตอร์กับอาจารย์นะครับเขาก็จะอาจารย์ก็จะสอนพวกการตัดต่อการใช้ Photoshop การใช้ โปรแกรมต่างๆโปรแกรม Microsoft อะไรเงี้ยครับก็เรียกว่าแบบ ทริคเล็กๆน้อยๆการตัดต่อรูปภาพการตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยในการเรียนก็มีต้องใช้แอปในการเรียนด้วยครับแล้วก็ต้องมีการ นำเสนอผลงานผ่านPowerPoint อะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้ถ้างานที่ทำนอกจากเรียนออนไลน์100%เนี่ย ตำแหน่งที่ทำ บอกอาจารย์อีกครั้งนะบริษัทหรืออะไรเงี้ยแล้วมีรายได้จากการ ทำงานเนี่ยรายได้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ก็ปัจจุบันเป็นพนักงานช่างไฟฟ้าครับของโรงงานของ บริษัทขนส่ง บูแอนด์ไวท์โลจิสติกครับ
อ๋อนี่แหละจุดเนี้ยที่อาจารย์อยากให้ผมเขียนเล่ามานะครับว่าความรู้จากครูเล็กเนี่ยผมเอาไปสามารถไปใช้ในการประกอบอาชีพยังไงมีรายได้เลี้ยงตัวเองถึงแม้เราว่าเราจะมีความบกพร่องนะคะทาง
ครับ
อาจจะเป็นทางร่างกายทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราสามารถ
ครับ
ประกอบอาชีพดำรงชีพได้เหมือนคนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเป็นจุดที่อยากจะให้ผมช่วยเขียนเล่ามา ถูกไหมคะเพราะว่า
ครับ
อาจารย์ ฟังอาจารย์ยังรู้สึกเลยว่าโอ้โหเก่งมากเลยอะไรเงี้ยแล้วผม รายได้ที่ได้รับเนี่ยผมการที่มีผมหนึ่งคนผมต้องได้เลี้ยงดูใครในครอบครัวไหมอย่างเงี้ยอยากจะถามผมนะครับ
ครับ
ชาตรีพอเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับผมเข้าใจครับ
อย่างนั้นเอาเป็นว่ารบกวนชาตรีช่วยไปเขียนส่วนนี้นะคะ เพราะว่าการที่นักศึกษาคนหนึ่งที่จบไปเนี่ยแล้วมีโอกาสได้รับรางวัลพระราชทานเนี่ยอาจารย์ว่ามันไม่ธรรมดามันเพียงแต่เรายังไม่รู้ว่าจะเอาส่วนไหนมาเล่าหรือมาบอกกัน